กินอาหารในช่วงเทศกาลยังไงไม่ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น คนที่ลดน้ำหนักอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะกังวลใจ เพราะว่าในช่วงเทศกาลวันหยุดส่วนใหญ่ก็จะทำอาหารกินกัน และอาหารก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แล้วเราจะอดใจไหวไหมเนี่ย สาวๆไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้พี่เอาสามวิธีที่กินในช่วงเทศกาลแล้วน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นมาฝาก ข้อแรกนะคะ หาอะไรรองท้องไปก่อนเลย อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวจัด เพราะว่าเราจะขาดสติในการกิน หาผลไม้ที่ไม่หวานนะคะ อย่างฝรั่งชมพู่ แคนตาลูป รองท้องไปก่อนนะคะ และสิ่งสำคัญเลยในช่วงที่เราอยู่ในงานปาร์ตี้ ก็อย่าจัดหนักจัดเต็ม เอาแค่อิ่มพอดีนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนักของเราไม่เพิ่มขึ้นได้ ข้อที่สองเลือกอาหาร ควรเลือกอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ ที่ปรุงจากการต้มนึ่งตุ๋นย่าง พยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง จะได้ไม่เพิ่มไขมันนะคะ ข้อที่สามเลี่ยงเครื่องดื่มหวานๆ เพราะเครื่องดื่มหวานๆเป็นตัวการสำคัญในการเพิ่มของน้ำหนักตัวเลยนะคะ ควรดื่มน้ำเปล่าให้มากกว่าเครื่องดื่มหวานหรือว่าแอลกอฮอล์ ก็จะช่วยลดที่เราจะได้รับพลังงานที่ไม่จำเป็นได้นะคะ เอาเป็นว่านะคะ ใครที่ไม่อยากมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น และต้องมาเหนื่อยลดน้ำหนักทีหลัง ลองเอาสามข้อนี้ไปทำตามดูนะคะ ก็จะไม่ได้ไม่ต้องมานั่งเครียดนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักตัวหลังปาร์ตี้จบนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะคะ พี่กระแตขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ